คุณย่าเคยพูดเอาไว้ เดินทางบนสวรรค์และปกครองทุกสิ่ง henshin
อ้าวเฮ้ย ทำไมแปลงร่างแล้วมีแต่หน้ากากวะเนี่ย แต่ไม่เป็นไรที่พี่เทพแล้ว เราต้องไปต่อแห่งสวรรค์ให้ได้
ยา ยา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  ยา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  นี่แน่ยาไม่ได้เอ้ยฉันเอ้ยฉันสดกว่า
Let's go.
โอ้ย cast off แล้วก็เปิดแค่หน้ากาก มา rider kick กันต่อ
Rider
เอ้า ไม่ติด เฮ้ย ติดแล้วติดเดียว อือหือก็จะติด เตรียมตัว rider kick
Rider kick
อือย่า เฮ้ยยังลบยังลบจะเป็นพิเทพทั้งทีต้อง hyper form เตรียมตัวแปลงร่าง Hyper Maximum Driver แล้วเพื่อนยากฮ่าฮ่า
Hyper Form มา เท่านี้เราก็เป็นพี่เทพและปกครองทุกสิ่งได้แล้ว kabuto.